สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมาทำ อาหาร มื้อเด็ดรสเด็ดเด็ดนะคะ เดี๋ยววันนี้มาล้าง กึ๋นไก่กันก่อนนะคะ เราก็จะล้างกึ๋นไก่ด้วย เกลือป่นนะคะ เพื่อล้างกลิ่นคาวแล้วก็กลิ่นสาบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปผัดกะเพรารสเด็ดกันนะคะ หรือที่ บ้านไร่วังพยอมเคยพูดไว้ว่าอาหารสิ้นคิดนะคะ ที่เราใส่เครื่องผัดกะเพรานะคะ ก็จะมี ลูกพริกไทยดำกับพริกไทยขาวปนกันแล้วก็ ดอกกะเพราแก่นะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วนี่ก็คือพริกแห้งนะคะ พริกแห้งนี้เป็นพริกแห้งจินดามันของบ้านไร่วังพยอมที่ปลูกเองนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ เมื่อเราโขลกพริกแห้งแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกสดลงไปอีกนะคะ แล้วเราก็จะบุบๆนะคะ เราจะได้กลิ่นหอมของพริกสดกับพริกแห้งนะคะ เวลาผัดแล้ว รสชาติจะ หอมชวนกินมากยิ่งขึ้นนะคะ กลิ่นก็จะฉุนมากขึ้นนะคะ ส่วนน้ำมันที่ใช้ผัดนะคะ บ้านไร่วังพยอมใช้น้ำมันหมูนะคะสำหรับมื้อนี้ พอดีเลยว่ามีน้ำมันหมูอยู่นะคะ ก็เลยจะใช้น้ำมันหมูเล็กน้อยนะคะ ไม่ใช้มากนะคะ อันนี้คือเครื่องผัดกะเพราของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เป็นอาหารสูตรเก่าๆนะคะ เราก็จะผัด ให้เขากลิ่นหอมเลยนะคะ บางคนผัดกะเพรานี้จะให้มีน้ำนะคะ แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมนี้ และก็คนในบ้านนะคะ ชอบกินผัดกะเพราที่แห้งๆ มีน้ำมันขลุกขลิกนะคะ ขยำข้าวกินอร่อยมากๆเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกึ๋นไก่นะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวคาวนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็หอม หอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำล้างครกกันนิดนึงนะคะ น้ำล้างครกนี้เพื่อสร้างความขลังนะคะ สร้างความขลังและก็สร้างความอร่อย คู่ครัวไทยมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้ กึ๋นไก่สุกแล้วเราจะมาใส่ถั่วฝักยาวใส่พริกอ่อนใส่ใบกะเพรากันนะคะ ตอนนี้น้ำล้างครกก็แห้งแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ ซีอิ๊วขาวตราเด็กสมบูรณ์นะคะใส่ไม่ต้องมากนะคะเพราะว่าไร่วังพยอมไม่กินเค็มนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อปรับเพิ่มรสชาตินะคะ เห็นไหมคะน่ารับทานไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ถั่วฝักยาวที่บ้านไร่วังพยอมปลูกเองนะคะนี่ค่ะ แล้วก็หั่นแล้วเราก็เอามาใส่อย่างนี้นะคะพร้อมกับพริกอ่อนนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายนะคะนี่ค่ะชัดไหมเอ่ยชัดไหมเอ่ยนี่ค่ะ นี่คือน้ำตาลทรายนะคะ ก็จะใส่ให้รสชาติเพิ่มรสชาติ แทนการใช้ชูรสนะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมเป็นคนที่แพ้ชูรสนะคะ ถ้าใครกินชูรสได้ก็ใส่ได้ตามสบายเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ ใบกระเพรากันนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพรา เก็บมา ตอนอากาศยังร้อนๆอยู่นะคะจะเหี่ยวนิดหน่อยนะคะถึงจะล้างน้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้ถั่วสะดุ้งนิดนึงนะคะ ถั่วฝักยาวของบ้านไร่วังพยอมจะไม่ใช้จะไม่ผัดจนสุกนะคะจะแค่สะดุ้งไฟเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราราดข้าวนะคะของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อาหารสิ้นคิดของคนหลายๆคนที่พูดนะคะแต่วันนี้ก็อร่อยสุดๆนะคะในวันฝนตกพรำๆนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะเป็นอาหารกลางวันนะวันนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ